เอาขนมปังมาเลย 3 แผ่น ตักตัวครีมขึ้นมาเลยค่ะ ปาดลงไปครึ่งช้อนนะมาตรฐานของที่ร้านเราคือใช้ครึ่งช้อนต่อการทานขนมปัง 1 แผ่น แล้วปาดลงไปนะคะ ถูให้ทั่วค่ะ ถูให้ทั่วเลยทาให้ครบทั้ง 3 แผ่นนะคะ เมื่อทาครบแล้วปุ๊บขั้นตอนต่อไปก็คือใส่ไส้นั่นเองนะคะเนาะไข่คลุกของเราหรือไข่คนเนาะตักใส่เข้าไปเลยค่ะถ้าใครที่แบบไม่อยากทำไข่คลุกแบบนี้อยากจะใช้เป็นไข่ต้มลูกๆนี่ค่ะ เอาครึ่งลูกแล้วก็ฝานนะคะ บางๆใส่ได้เลยนะคะ ก็เอาผักนะคะมาใส่เลยค่ะไปเลยนี่จะใส่แค่ฝั่งเดียวนะ ฝั่งนี้จะไม่ใส่นะคะ เพราะว่าเราจะโชว์ความสวยของตัวไข่แครอทค่ะ แครอทเพิ่มสีสันของแซนด์วิชนะวางใส่ลงไปเลยเนาะก็ไม่ต้องใส่เยอะเกินไปนะคะราดสักเล็กน้อย ขนมปังที่ว่างอยู่1แผ่นนี้นะคะ เอามาประกบด้านไหนดี เอาด้านนี้ละกัน ด้านบนตรงนี้ราดตัวครีมสักครึ่งช้อนนะคะ อีกทีหนึ่งปาดลงไป แล้วก็ถูให้ทั่วค่ะ ปิดลงไปเลยนะคะ ก็จะตัดให้มันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ากะสองฝั่งให้เท่ากันตัดเลยค่ะ เวลาตัดห้ามกดมีดห้ามกดขนมปัง เราจะใช้วิธีการเลื่อยหรือเฉือนนะคะ มือเอาช่วยประคองเนาะแล้วก็เฉือนต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าจะขาดเลยได้แซนด์วิชนะ แบบนี้เลยนี่นะคะ ได้เป็นแบบนี้ไข่ต้มกับไข่คนนะคะ ราคาขาย 35 บาทได้เลย